นายธนกร ถาวรชินโชติ รองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญแถลงข่าวเรื่อง ความคืบหน้าร่างพรบประมง โดยคณะกรรมาธิการได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแล้วรวมจำนวน 6 ครั้ง ซึ่งในการประชุมเมื่อวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 คณะกรรมาธิการได้มีการประชุมเพื่อทบทวนร่างพระราชบัญญัติและมีมติในการแก้ไขเพิ่มเติมจำนวน 6 มาตราดังนี้ 1. ตัดเหตุยกเว้นความผิดกรณีการจับหรือนำขึ้นเรือประมงซึ่งสัตว์น้ำชนิดที่เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์น้ำหายากหรือใกล้สูญพันธุ์ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดในร่างมาตรา 25 แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 66 เนื่องจากมีเหตุยกเว้นความรับผิดกรณีการจับหรือนำของสัตว์น้ำดังกล่าวแล้วปล่อยสัตว์น้ำดังกล่าวกลับสู่ธรรมชาติโดยเร็วจะไม่มีความผิดนั้นอาจเป็นเหตุให้ประเทศคู่ค้าสินค้าประมงไทยไม่เชื่อมั่นในการทำงานในการทำการประมงไทยและส่งผลกระทบการส่งออกสินค้าประมงไทย 2. ตัดข้อยกเว้นให้สามารถใช้เครื่องมืออวนล้อมจับที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า 2.5 เซนติเมตรในเวลากลางคืนและใช้แสงไฟล่อในร่างมาตรา 28 แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 69 เนื่องจากการทำการประมงด้วยวิธีการดังกล่าวเป็นการทำประมงที่ทำลายพันธุ์สัตว์น้ำตัดตอนการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำวัยอ่อนและทำลายห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศ 3. แก้ไขเพิ่มเติมกรณีการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา